โอ้ย โคตรเดือด แพ็คส่งก็เดือดหน้าร้านก็เดือด โอ้นี่แพ็คส่งอีกแล้ว โอ้โหนี่โตล้วนๆนี่ก็แพ็คส่งอีกแล้ว เดือดจัด ประหลัดขิก โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหใส่กันเป็นว่าเล่นโอ้โห เอ็ม เค นิโตะ นี่ยิ่งกว่าแจกอีกนะเนี่ย พ่อมึงแม่มึงเอ้ย โอ้โห อันนี้ทำอะไรอ่ะ โอ้โห นี่ เอ็ม เค ห้า รูนะตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ อือหือ โคตรสุดอะยังเดือด สวัสดีตอนบ่ายๆครับพี่หนุ่มสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับสวัสดีแฟนเพจด้วยสวัสดีทุกท่านนะฮะเดือดมาก ทั้งส่งทั้งหน้าร้าน ทั้งในเพจตอบไม่ทันต้องขอประทานอภัยแต่ก็ไล่ตอบอยู่ถ้าตอบไม่ทันยังไงโทรเลยศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม สาม ห้า หกนะครับเพราะว่าตอนนี้เดือดจัดจริงๆที่ร้านนะครับเดือดจริง โหด นะฮะนี่ ดูยับ ดู ยับ โอ้โหรอใส่กัน เต็มระบบ เต็มระนาว นะครับ ยับเยินแน่นอนสวัสดีครับผม ครับ คันนี้ใช่ไหมพี่ <coughs> ได้เลยดูล้ออะไรครับเดี๋ยวผมดูให้
พี่ชายมันบอกว่าอะไรนะนิโตะยางนิโตะเดี๋ยว
ครับครับครับ
ไป
ดูแม็กตัวไหนไว้ครับมาจากไหนครับ
มาจาก ปทุมธานี
ปทุมธานีนะฮะถ่ายคนสวยหน่อยนี่ นะฮะมาจากปทุมธานีเดี๋ยวดูให้ครับเดี๋ยวดูให้ครับเดี๋ยวพี่ลอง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 เข้าไปดูล้อก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวแนะนำให้นะครับแล้วเดี๋ยวให้ส่วนลดให้อะไรเนาะครับมาจากปทุมธานีเลยนะครับ เป็นคนใต้อยู่แล้วจำเสียงได้เลยผมนึกว่าพี่มาจากใต้ด้วยมาจากไหนมาจากไหนภูเก็ตเหรอคนภูเก็ตเหรอ เป็นคนคอน โอ้ยแล่ให้ฟังแน่ นะฮะ <coughs> เป็นคนนคร นะครับแต่อยู่ปทุม พี่สาวนะฮะน่ารักมากนะฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ อ่าอันนี้คนไหนอ่ะ อันนี้คนไหนคนลาว เขมร เขมรหัวแดง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะสองเจ็ดห้าห้ายี่สิบชุดเท่าไหร่ครับพี่มี เดี๋ยวผมมาเฮอหน้าอยากให้มาผมอยู่ร้านนะเพราะผมเป็นคนที่ชอบจัดโปรแล้วผมเป็นคนที่ชอบให้ส่วนลดแล้วผมก็เป็นคนที่แบบว่าวันนี้ผมอยากจะลดอยากจะทำโปรอยากจะขายให้ทุกคนได้แบบราคาพิเศษ เออ มาเลยครับ ไม่มาแล้วจะเสียใจนะ จริง ผมอยากให้ทุกคนมานะผมอยู่ร้านทุกวันเลยเนี่ยผมอัดโปรยับเลยเนี่ยนี่ตรงนี่ตรงทั้งนั้นเลยเห็นปะ เห็นปะ เนี่ยโอ้โหทั้งวัน จริงๆครับพี่ชายทุกคนจริงๆครับพี่ๆทุกคนจริงๆครับน้องๆทุกคนนะครับมาเถอะครับรับประกันนะฮะผมจัดให้อย่างหลาบ ผมจัดของดีๆให้แน่นอนนะฮะตามงบที่ท่านอยากได้ เออคอมเมนต์หัวแดงเขาบอก เนี่ยแหละครับคอมเมนต์หัวแดงนะฮะนี่คอมเมนต์แท้ๆเลย นะฮะ คอมเมนต์เลย เออ เนี่ยคอมเมนต์หัวแดงลูกค้าบอกเนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่าคอมเมนต์หัวแดงเลย เออ <coughs> จัดมาแล้วครับอย่างหล่อขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลย นะครับ ขอบพระคุณทุกจริงๆนะฮะโอ้โหยับจริงๆนะต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เช้า ตอนนี้บ่ายสอง ซ้อมรถครับนั่น เบสมึงซ้อมรถไม่ชวนพี่ ไม่เป็นไร ซ้อมรถไม่ชวน มีโปรนี่ต่อหกสิบยังยังไม่มีครับแต่ว่าล้อพร้อมยางได้รับส่วนลด ห้าพัน ตอนนี้ตอนนี้ที่โปรโหดๆเลยนะครับเป็นยางสองสี่ สองแปด ห้าสิบและก็ห้าห้าครับที่โหดมากๆราคาแบบโหดดุดันนี่ใส่กันให้ยับเลย นะฮะของแท้ จัดแล้วครับอ๋อชุดร้อยยี่สิบมาสักครู่ จัดแล้วครับรอส่งภูเก็ตกราบขอบพระคุณนะครับภูเก็ต นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับพี่ชายวันนี้แหละประกอบให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ชายดูล้อพี่ชายด้วย กระต่ายครับดูส่วนลดหน่อยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยล้ม ของพี่ชายแน่เลยชุดนี้ ผมคิดว่าน่าจะใช่ นี่ฮะ เอ็ม เค แท้ขอบยี่สิบดำเลเซอร์เงินยางนิโตะนะครับกำลังแพ็คอยู่นะครับนี่ฮะเดี๋ยวจะแพ็คแบบนี้เลยห่อไปให้อย่างดีนะครับจัดส่งแบบรวดเร็วทันใจวันนี้ถึงแน่นอนนะครับบอกเลยว่าจัดให้นะครับทุกท่านนะครับใครอยู่ไกลก็ส่งได้นะครับไม่ผมบอกให้นะครับค่าส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายถึงบ้านหน้าบ้านท่านเลยพี่หนุ่มจัดให้นะครับผมจัดให้หล่อๆแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับนี่ฮะนี่ฮะถ่วงล้อไปให้เรียบร้อยด้วยนะครับพี่ชายนะฮะ เบาๆเซิร์ฟๆนะครับใช้ล้อคุณภาพยางคุณภาพแบบนี้ผมจัดให้นะฮะนี่ครับแบรนด์ เอ็ม เค แท้นะครับป้ายห้อยอยู่ตรงนี้เลยครับพี่ชายครับนะครับนี่เลยเบาที่สุดในประเทศไทยด้วยขอบยี่สิบน้ำหนักเพียงเก้าโลเท่านั้นนะครับพี่ชายนะฮะตัวนี้เป็น พูดง่ายเลยว่าเป็นงาน เอ็ม เค แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ฮะปั๊มตรงนี้เลยนะฮะพี่พี่ชายสบายใจได้เลยนะฮะพี่ชายสบายใจได้เลยนะครับสุดประเทศครับนะครับจัดส่งให้นะครับวันนี้นะฮะประกอบเสร็จแล้วรอแพ็คหน้าตาแบบหล่อแบบนี้นะฮะเราก็จะซับซับด้วยโฟมก่อนหนึ่งชั้นแล้วก็กระดาษหนาๆไม่ต้องกลัวล้อเป็นรอยครับหน้าหลังผมจัดการให้เรียบร้อย อ่า <coughs> โอ้ยรถแข่งเบสโทโบ <coughs> รถแข่งเบสโทโบยำใช้ลายนี้แต่ปีนี้เบสโทโบยำจะเปลี่ยนไปใช้เขาควาย นะฮะของดีครับ เอ็ม เค ผม ผมหล่อสุดในในซอยโอ้โหขอบคุณครับอ่าพาชมล้อ เอ็ม เค หน่อยครับได้เลยครับทุกคนนะฮะเลือกครับเป็นล้อเบาแท้เป็นล้อเบาคุณภาพเป็นล้อที่มีน้ำหนักที่เบาและเหนียวและแข็งแรงมากนะครับใครอยู่ที่ไหนก็ต้องใช้ เอ็ม เค กันนะครับเพราะว่าบอกเลยว่า เอ็ม เค นะครับโอ้โหทำแต่ลายสวยๆนะครับทำแต่ลายที่คุณภาพนะฮะนี่ฮะดูครับเนี่ยฮะสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้ขอบยี่สิบนะฮะผมบอกเลยว่าเน้นเน้นเน้น เอ็ม เค นะครับเพราะว่านี่ฮะ เอ็ม เค ทำออกมาเยอะนะฮะนี่ เอ็ม เค เห็นไหม นี่ฮะดูครับมันจะปั๊ม เอ็ม เค หมดเลยป้ายห้อยก็จะเป็น เอ็ม เค <coughs> นะครับป้ายห้อยเป็น เอ็ม เค นะฮะนี่ฮะ เอ็ม เค เอ็ม เค Factory เลยนะครับนี่ฮะเราขายแบรนด์แบรนด์คุณภาพนะฮะเราขายแต่ล้อที่เอ่อเป็นล้อที่คุณภาพนะครับมีรับประกันนะฮะดูป้ายห้อยนะครับทุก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 ชุดจะมีป้ายห้อยอย่างนี้เลยนะครับนี่เลยนะฮะอ่าแล้วที่สำคัญนะครับนะฮะล้อเรานะครับสมมุตินะฮะถ้าเป็นเอ่อล้อ performing แท้อย่างนี้นะครับจะเบานะฮะจะมีน้ำหนักเบามาก นะครับอ่าถ้าเป็น เอส ยู วี นะครับ เอส ยู วี จะปั๊มที่ล้อเลยครับว่าเป็น เอ็ม เค Sport นะครับนี่เลยที่ตรงนี้เลยนะฮะอ่า <coughs> นะครับอ่าบอกเลยมาได้เลยครับจัดให้นะฮะจัดให้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ล้อลายไหนนี่ฮะเยอะเลย เอส ยู วี มีนะครับหลายสีนะครับ ซี อี นะฮะ อาร์ อี นะฮะเพียบเลยนะฮะ E-Band มีหมดมีทุกอย่าง <coughs> นะครับอยากได้อะไรมานะฮะลายเยอะลายเยอะเหมือนกันตัวโปรก็ลายเยอะนะฮะพี่ๆอยากได้ลายไหนก็เข้ามาดูนะฮะมาดูส่วนต่างมาดูความเพิ่มเติมนะครับอ่ามาดูได้เลยอยากได้อะไรมาหาผมจัดให้นะฮะเต็มระบบไม่ต้องกลัวนะฮะพี่หนุ่มจัดให้แน่นอนนะฮะรับบัตรเครดิตครับ รับบัตรเครดิตครับ นะฮะเออนะฮะเจอกันที่ร้าน นะครับบอกเลยว่าแน่นยับจับโอ้โหจบที่เดียว นะฮะใช่ครับนะฮะมาได้เลยที่ร้านเม้งการยางชลบุรีนะฮะผมจัดให้นะฮะอยากได้แบบไหนเข้ามาที่ร้านเจอกันที่ร้าน